好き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 จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ 一方的リフレ
คือแบบในในเลนจับมือก็คือมีแต่คนมาถามว่าเอ่อเมื่อไหร่คาร่าจะมีเพลงสองคะ ซึ่งเราก็แบบ spoil อะไรมากไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยได้บอกแต่ว่าเพลงดีมากๆเลย <laughs> เพลงดีมากอยากให้ทุกคนรอติดตาม เพราะว่าเอ่อสิ่งที่น่ายินดีก็คือคาร่าไม่ได้มีแค่เพลง Miracle แล้วนะคะ ก็จะมีเพลงอื่นอีกอ่ะก็รอติดตามกันว่าจะมาในรูปแบบไหนแล้วก็มาเมื่อไหร่อะไรยังไงก็รอดูกัน ซึ่งเป็นเพลงที่ดีมาก หนูแบบฟังแล้วหนูเขินมากเลย นี่บอกเลยดี
อุ้ยคาร่าจะได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศบ้างเปล่า อุ้ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปนะคะ อยากไปมากเฮ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้นรอแล้วเนี่ย งานเมื่อวานประทับใจ Vanilla อุ้ย Vanilla ก็คือคิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กันเพราะว่าเหมือนเพลงเนี้ยก็คิดว่าทุกคนน่าจะคาดไม่ถึงเพราะว่าคงไม่คิดว่าเราจะเอาเพลงนี้ขึ้นมาร้องใช่ไหมคะ อนาคตก็คือจะอาจจะมีเพลงอื่นๆมาด้วยนะ ก็รอกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็ ดีใจใช่ไหมคะที่คาร่าเราไม่ได้แสดงแค่หนึ่งเพลง <laughs> ก็อนาคตก็อาจจะมีเต้นด้วยใดๆนะคะ ต้องดูเรื่องของคิวซ้อมก่อนว่าว่าอย่างไร อันเนี้ยพูดกันแบบอันนี้เลยนะคือ คือตอนแรกอ่ะจะมีอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะเอามาร้องด้วย แล้วก็เต้นด้วยแต่ทีเนี้ยเรื่องคิวซ้อมอ่ะยังไม่ได้ก็เลยคิดว่าเพลงนั้นเดี๋ยวไว้งานหน้าดีกว่า เราขอดูเรื่องคิวก่อน แต่ว่าคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีหลากหลายเพลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
อยากให้เอาตาตอนยอนมาลองมั่งเอ่อสำหรับตาตอนยอนหนูคิดว่าในอนาคตทุกคนจะได้เห็นแน่นอนค่ะ เพราะว่าพวกหนูก็อยากจะนำเพลงตาตอนยอนออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเยอะๆ เพราะว่าเพลงดีทุกคน เราก็อยากให้แบบใครที่ยังแบบไม่ได้ฟังได้ฟัง แล้วก็ได้เห็นการ perform นะคะ ก็คิดว่าในอนาคตจะได้เห็นแน่ๆชัญญาโยนไมค์เท่มากอุ้ยพูดถึง skill โยนไมค์คือแบบหนูไม่คิดว่า stage ล่าสุดจะแบบมีคนเห็นน่ะเฮ้ย คือ stage ล่าสุดก็คือวันเอ่อพฤหัสที่หนูไปที่คาร่าไปแสดงที่ The Mall Life Store บางกะปินะคะ ก็คือ stage นั้นก็คือว่าน่าจะเป็น stage stage แรกเลยมั้งที่มีการโยนไมค์คือหนูอ่ะเอ่อช็อตแรกก็คือแกล้งทำไม่รู้จำเป็นไม่เห็นใช่ไหมคะ ก็มีการโยนไมค์ละหนึ่งช็อต ซึ่งตอนแรกอะหนูคิดในใจว่าแบบเฮ้ยจะมีใครเห็นไหมนะ เพราะว่ามันไวมาก แต่ก็มีคนเห็นเพราะว่าแบบมีแฟนๆถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ไปลงใน TikTok ด้วย แล้วก็ลงในแอป X ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เห็นการโยนไมค์ของหนู แล้วก็อีกช็อตหนึ่งอันนี้น่าน่าจะเห็นกันชัดที่สุดก็คือเป็นเป็นท่อนที่ร้องว่าอย่างนั้นฉันคงจะคือหนูอะแค่คิดแค่ว่าในหัวหนูอะไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าเอ่อ costume outfit ที่เราใส่มาวันนั้นนะมันมีกระโปรงมันดีเอ่อ detail หนูอะตรงกระโปรงอะมันจะมีกระโปรงที่เป็นผ้าออกมาข้างๆใช่ไหมคะซึ่งมันสามารถสะบัดได้หนูก็แค่คิดแค่ว่าเราจะต้องสะบัดผ้าแล้วเราก็ต้องมาเต้นต่อมันก็เลยเหมือนแบบมือก็ไปเองเนาะแล้วเราก็สะบัดโยนแล้วก็ เต้นต่อแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเห็นนะก็เออขอบคุณมากๆเลยที่ตัดช็อตนั้นไปลงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ลองไปดูค่ะ ก็คือรอบหน้าทุกคนจะโยนขึ้นอย่างนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปรับแล้วก็ลงมาร้องต่อคาร่างานหน้าชุดแบบไหน ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเขายังไม่ได้แจ้งเลยอ๋อทุกคนแล้วก็อยากจะเล่าอีกหนึ่งอย่างว่าคือหนูว่าแอบเตรียมแอบเตรียมคำพูดก่อนที่จะเข้าเพลงคือเหมือนวันนั้นอะ stage วันที่สิบสี่อะก็คือเราจะมีเพลงคนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนด้วยใช่ไหมคะก็เลยแอบเตรียมคำพูดมานิดๆน้อยๆก่อนเข้าเพลงซึ่งเพื่อนๆไม่รู้เลยเพราะว่าหนูก็เพิ่งคิดได้ข้างหลัง stage คิดแบบอยู่ๆมันก็ปิ๊งขึ้นมาหลัง stage เลยแล้วหนูก็ก่อนขึ้นแสดงอะทุกคนแล้วหนูก็แบบเอาไงดีก็เลยตั้งใจว่าจะพูดก่อนจริงๆวันนั้นหนูพูดผิดด้วยนะหนูขอแบบแก้ตัวนิดนึงคือวันนั้นน่ะหนูตั้งใจจะพูดว่าสำหรับใครที่กำลังตกอยู่ในสถานะการแอบรักใครสักคนหนึ่งแต่ไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกนั้นออกไปให้เขารู้เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วเนี่ยกลัวเป็นได้แค่เพื่อนการแอบรักนะคะมีอยู่แค่สองแบบคือแอบรักเขาไม่รู้แต่แอบรักเขารู้แต่เขาไม่รักค่ะนี่หนูตั้งใจจะพูดอย่างนี้แต่หนูดันไปพูดว่าการแอบรักมีอยู่สองแบบคือแอบรักแต่เขารู้พอหนูพูดว่าแอบรักแต่เขารู้อะสมองหนูมันก็เลยแบงค์เลยไงเพราะว่าจริงๆต้องพูดว่าแอบรักแต่เขาไม่รู้ขึ้นก่อนแล้วค่อยไปพูดว่าแอบรักแต่เขารู้เอ้ยไม่ใช่แอบรักเขารู้แต่เขาไม่รักใช่อันนี้แหละอืม ไม่เป็นไรทุกคนถ้าเกิดมีโอกาส stage หน้าเราจะขอแก้ตัวใหม่แต่ด้วยด้วยความที่แบบมันต้องแบบ The show must go on อะมันก็เลยต้องต้องไปต่อก่อนอะนะคะ <laughs> อย่าแก้ตัวอ๋อใช่ค่ะคาร่าจะมีงานวันที่สามสิบก็คือที่ไอคอนสยามซึ่งก็จะมีศิลปินหลายท่านมากๆเลยค่ะที่มาร่วมงานด้วยแล้วก็มีศิลปินระดับ global ก็มาเหมือนกันนะคะก็ดีใจมากที่ปีนี้ได้มีโอกาสไปขึ้นแสดงนะคะในนามของคาร่าด้วยนะคะก็ถือว่าปีนี้เราไม่ต้องนั่งเหงาๆอยู่บ้านแล้วนะคะเราก็แบบออกไปแสดงกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าทุกคนว่างก็ไปเจอกันได้แต่หนูคิดว่าคนน่าจะเยอะมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือมีศิลปินเยอะมากๆเลยนะคะอยากได้เพลงไหน Under Girls ถ้าดูจาก center ของเราแล้วก็คือพี่ลูกเกดใช่ไหมคะ ก็หนูรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เท่ ในมุมมองหนูนะ หนูรู้สึกว่าพี่เขาเท่ แล้วก็มีความซนๆซ่อนอยู่ แต่ถ้าถามว่าอยากได้ ถ้าเกิดมันเป็นไปได้นะ หนูก็อยากได้เพลงที่เท่แล้วก็ปนความแบบเซ็กซี่น่ารักด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็อยากจะให้เท่นำ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เพลงเท่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าหนูยังเต้นจาก Make Noise อะไม่ไม่หนำใจเลยอะแล้วก็ล่าสุดทุกคนในแอป X Twitter นะคะแอดมินก็คือขอบคุณมากเลยนะคะ คุณแอดมินน่ารักที่สุดในโลกเลย คือล่าสุดเหมือนแอดมินเขาโพสต์ใช่ไหมในในนั้นแล้วก็เหมือนแบบใส่แฮชแท็กก็คือมี New Kara แล้วก็มีชัญญาคาร่าด้วย ซึ่งทุกคนไม่ใช่ member คนที่ หก นะคะ แต่ว่ามันคือ stage name ของหนูเอง ซึ่งหนูแบบตัดสินใจว่าหนูจะใช้ชื่อชัญญาในวงคาร่านะคะ แต่ว่าก็ยังแบบเรียกนิวได้นะ อันนี้ไม่ได้ติดเลย แต่ว่าแบบเวลาแบบแนะนำตัวขออนุญาตใช้ stage name เป็นชัญญาแล้วกันนะคะ เพื่อใครสงสัยว่าชัญญามาจากอะไรนะคะ ชัญญาก็มาจากชื่อจริงของหนูชัญญพักนะคะ เรียกสั้นๆว่าชัญญาละกันมันน่ารักดี บอกเลยว่าชัญญาคาร่านะคะ ใครที่ได้แบบติดตามหรือว่าได้รู้จักคุณชัญญาครั้งแรกเนี่ยบอกเลยคุณจะได้ความประทับใจในเรื่องของอย่างแรกเลย ก็คือเรื่องของการ พี อาร์ นะคะขายของนะคะ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้ชัญญาจะเป็นบุคคลที่ไม่ว่าจะไปรายการหรือว่าอยู่บนเวทีหรือมีคำถามที่เกี่ยวกับการ พี อาร์ จะมีสายตาสี่ท่านนะคะ มองมาที่น้องชัญญานะคะ แล้วน้องชัญญาก็รับรู้ถึงรังสีพวกนั้นนะคะ ก็เลยจะรับหน้าที่ตรงนี้ในการพูด แล้วก็อย่างที่สองก็คือชัญญาสวยมากค่ะ แล้วก็น่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใสมาก บอกเลยว่า คุณจะประทับใจในหลายๆ อย่างในตัวชัญญาแน่นอนนะคะ รวมไปถึง member คนอื่นด้วย นี่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.